เออไอ้พวกนี้ไม่ได้
ครับ
บรรยากาศได้บรรยากาศได้
เฮ้ยมาดูในแนวทางสวยดูป่ะนี่ อีกหนึ่งคันที่อยู่ใกล้ๆเรานี่อันนี้อีกเด็ด
นี่ก็งาน
ปล่อยเราเซอร์มากเลยอะ
อันนี้งาน
เจอไหม
เซอร์สิพี่
เฮ้ยใครไปเอาท้ายเตอร์ดิโอ้โห หาให้เป็นปลาขี้อยู่ได้ไอ้ปลามี่ เนี่ยปล่อยเซอร์เนี่ยนี่ฮะพี่วิเชียรคันนี้มาเป็น
ครับ
step ของสามพันบ้าง
อันนี้ ก็เป็นงานปั้นนะครับ
ปั้นยังไง
ก็คือรถอันนี้เป็นรถ
นี่งงเลย
สีขาวมา
อ๋อ
โอ้โหพี่
ขาวมา
พอบอกว่าสีขาวมาเออปั้นจริงว่ะ
ปั้น
ใช่
ปั้นลงแต่สีเลย
โอ้โห
ปั้นตั้งแต่สีมาเลยครับ
งานช้างเลยเนี้ย
ใช่
ก็มาตั้งแต่
เออ
step เดิม
ใช่ครับ
แล้วก็มาเก็บรายละเอียดก่อนอันดับแรก
ใช่ครับครับ
สายไฟ
สีทำสีครับส่วน
นะเพราะว่านี่เขาโป๊หมดเนี่ย
ครับ
เนี่ยเนี่ยหมดเลยเนี่ยโอ้โหปั้นจริงเว้ยอัน
ๆใช่
ครับ
นี้
ปั้นโอ้โหปั้นสวยมากเลยนะ
โอ้โหอันนี้ของจริงว่ะ
ครับ
เป็นอะไรของอะไร เอช พี ดี
ครับ
สาย fitting ต่างๆนี่แม้กระทั่งอันนี้ยังดูดิรายละเอียดแบบ
ใช่ เนียบมาก
เฮ้ยสวยว่ะเฮ้ย เป็นสายแข็งหมดเลยนะตอนนี้นะ
ครับ
เนี่ยโอ้โหชุดนี้เท่าไหร่วะเนี่ย พี่ชุดนี้
ไม่กี่บาทครับ
ไม่กี่บาท
แน่
มาไม่กี่บาท
นะไอ้ไอ้กับเขาไม่กี่บาทกับเราเนี่ยนะลองลากออกอ่ะ นี่ดูสายต่างๆนะอันนี้ก็เป็นชุดของ
ครับ
เอ พี ดี เป็นงานปั้นต้องบอกก่อนว่ากลับสีเลย
ใช่ครับ
รถเดิมเป็นสีขาว
รถเดิมเป็นสีขาวครับ
ไอ้ยะ อืมรถเดิมเป็นสีขาวแล้วก็มากลับสีเป็นสีเขียว
ครับ
โอ้โห
อันนี้เขียวอะไรพี่
พี่จะใส่เองไหมเนี่ย
อ่าผมจะบอกเขียวอะไรดี
ครับ
ไม่
อืม
อัน
ไม่ไม่ใส่
อันนี้พอดีเจ้าของเขาเป็นคนเลือกเบอร์สีเอง
อืม
ใช่ครับ
เขียวนี่เขียวแบบเรียกไม่ถูกกันเรา
เขียวมันมีหลายเบอร์มากครับพี่
อืมแต่เขียวนี่คือเหมือนเขียวเขาซ้อนแสงเลยนะ
ครับเขาจะออกสว่างหน่อย
โดยประมาณนะ
ครับ
นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเนี่ยทุกอย่างอุปกรณ์ เป็นไทเทเนียม
ครับ
ชุดนี้เท่าไหร่ครับพี่วิเชียรฮะสมมุติว่ายังไม่ต้องพูดถึงสี
เอาแค่เซ็ตแบบ
อ่าเซ็ตเต็ที่แบบว่าสวยงามเนี่ย
งามก็ไม่หลักก็หลักหมื่นไม่กี่หมื่น
เฮ้ยพี่ได้เหรอ
ไม่กี่หมื่นครับ
เหรอ
จะสูงหน่อยก็อาจจะเป็นชุดไทเทนะครับซึ่งซึ่ง
เออ
อืม
ราคามันจะต่างจากชุดอลูมิเนียมทั่วไป
รวมหมดเท่าไหร่ครับพี่
โอ้คันนี้ยังไม่ได้เห็นบิน
อ๋อยังไม่เห็นบิลนั่นไงพอเห็นบิลผมว่าเกิน ต้องเผลอถึงแสนนะแต่แสนแน่นอน
ใช่เพราะว่าเจอระบบไทเทไปเนี่ยพี่
ใช่
น็อต
ครับ
สีน็อตทอง
ไล่น็อตด้วย
ครับ
ไล่น็อตทุกตัว
ครับ
แค่แค่โซนเนี้ยหนูก็ว่าหลายตังค์ละ
เออนะตัวนั้นชุดนั้นหลายตังค์
เออ
ครับ
ชุดเนี้ยชุดเนี้ย
ครับ
ผมอยากทำระบบเบรกชุดแบบนี้มั่ง
มันมัน
ผมอยากรู้ว่าตอนนี้ที่บอกไม่กี่บาทเนี่ยมันเท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่
สวยมากเลยอ่ะ
ใน ส่วนนั้นผมว่าอยู่ในเลท ประมาณไม่เกินสี่พัน
ถูกไหมมัน ฮะ
ฮะ
พี่เอางี้เนี่ยถ้าไม่เกิด
อยู่ในกลุ่มนั้นแหละอยู่ในกลุ่มนั้นแหละ
พี่พี่เห็นฟอร์จูเนอร์ไหม
พี่เอาคนนี้ทำเลย เนี่ย
จอดเลย
เออ
จริงๆถ้าไม่เกินสี่พันเนี่ยผมทำเลยนี่
พี่จอดเลย ได้เลยเดี๋ยวพี่ขี่รถผมกลับมาเลย
โอ้โหนี่เออเออแต่ผมไม่เอาสวิตช์บัญญานะฮะผมไม่เอาสวิตช์บัญญานะฮะ
เออย แต่แต่มันสวยจริงนะสวย้นะหนูแค่โซนนี้หนูคิดว่าแบบน่าจะแพง
เฮ้ยสวยโอ ใช่เลยว่าหัวแค่หัว fitting ก็แพงแล้ว
หนูว่าเกิน
เอาว่ะเฮ้ยแต่ได้ยินแล้วคนได้ยินเยอะแยะไม่ต้อง
อ๋อ
อ่าใช่
กลัว นะ
ครับ
ในเชื่อมาเพียบ
แล้วลูกคันนี้เนี่ย modify ความแรงด้วยไหม
แรงอ่าคันนี้ยังเป็นเครื่องสองพันห้า
อ๋อนี่คือสองพันห้าครับอ๋อ
ใช่ครับใช่ใช่เจ้าของเขาเน้นเน้นเน้นขับแบบ
เน้นสวยอย่างเดียว
สวย
ไม่ได้เน้นแบบว่านั้นมากครับ
ชิล เออสวยงามจริงฮะ
ใช่ก็ยกออกมาเปลี่ยน
ภายใน
ข้อเหวี่ยงให้เขาหน่อย
นี่ดูภายในดูภายในของแอนพันนี่ชอบเบาะมากเลยเบาะสวย
พี่พี่ดูภายในใช่ไหม
เออ ไม่ใช่ภายในมึงดูบ่อยแล้ว
เอาไม่ใช่ อ่ะ
อยากดูภายนอกมันหน่อย
อันนี้
นี่
อ๋อภายในยังทำไม่เสร็จแต่ก็กำลังค่อยๆไล่อยู่อ่า อันนี้เริ่มเปลี่ยนเบาะมาแล้ว นี่เบาะหลัง
โอ้โห
พี่พี่ดูเซตหลังดูเซตเบาะหลังเลยพี่
เฮ้ยเออสวยมากพี่วิธีนั้นไอ้เบาะหลังนี่เซ็ตหลังนี่เขายังไงฮะ
ไอ้เท่าไหร่คะ
เอ่ออันนี้รู้สึกว่าเจ้าของเขาจะไปทำ
อ๋
อ๋
ทำทำ
อ
อ
ใช่ใช่
นี่
เออนี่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 เฮ้ยสวยอะคันเนี้ยเบาะชอบเบาะหลังเขามากเลยสไตล์เขาอะ
ครับ <laughs>
ใช่เขาแบบ
นี่คือ โอ้รถโอ้ยังไม่เรียบร้อยยังไม่เรียบร้อย
ยังยังครับยังยัง
ยังยังยัง
ยัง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 
เหลืออีกยังเหลืออีกหลายจุด
เออยังเอาเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันหน่อยดีกว่าวันนี้
ครับ
เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังด้วยคันนี้มันทีเด็ดของเขาเลยเอามือ